วันนี้เราดูองค์ประกอบสุดท้ายครับ องค์ประกอบที่ 8 การติดตามประเมินผล Monitoring วิธีการในการติดตามประเมินผล มีกิจกรรมการติดตามประเมินผลแบบต่อเนื่อง กับการประเมินแบบแยกต่างหาก กิจกรรมการติดตามประเมินผลแบบต่อเนื่อง กิจกรรมทำหน้าที่ติดตามประเมินผลของการบริหารความเสี่ยงขององค์กร กิจกรรมเหล่านี้เกิดจากกิจกรรมในทางการบริหารปกติ คือมันมีของมันอยู่แล้วตลอดเวลา เช่น การสัมมนาอบรม การประชุมการวางแผน การประชุมต่างๆ ทำให้ผู้บริหารทราบว่าการบริหารความเสี่ยงขององค์กรนั้นมีประสิทธิผลหรือเปล่า เป็นสิ่งที่เราต้องทำแบบต่อเนื่องครับ จัดอยู่บ่อยครั้ง มีการทำแบบนี้เป็นประจำนะครับ ทุก 3 เดือน ทุก 6 เดือน ทุกปีแล้วแต่นะครับ มีผู้ตรวจสอบภายใน มีผู้สอบบัญชีภายนอก สองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำต่อเนื่องเหมือนกันครับ ทำให้การบริหารความเสี่ยงขององค์กรนั้นมีความเข้มแข็งขึ้น ส่วนการประเมินแบบแยกต่างหาก อันนี้เป็นการประเมินเป็นครั้งเป็นคราว เน้นประสิทธิผลของการบริหารความเสี่ยงขององค์กร ไม่ได้ทำบ่อยครั้ง แต่ทำเป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญ บางครั้งอาจจะเป็นการสุ่มทำ บางครั้งอาจจะเป็นการทำเมื่อมีวิกฤตต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ประเมินแบบแยกต่างหาก การติดตามผลนะครับ การติดตามผล เราอาจจะใช้วิธีการ checklist ก็คือทำบัญชีรายชื่อขึ้นมาครับหมายความว่ามีรายชื่อความเสี่ยงต่างๆ เราก็ทำเป็น list ขึ้นมา เพื่อจะเช็คดูว่าความเสี่ยงแต่ละด้านมีการบริหารจัดการอย่างถูกต้องไหมเป็น checklist บางทีเราก็ทำเป็น benchmark คือมีมาตรฐานตัวหนึ่งเซตไว้ แล้วเราทำได้ถึง benchmark นั้นไหม หรือเราทำได้ดีกว่านั้น บางทีใช้ peer review เป็นการสอบทานคุณภาพในระดับเดียวกัน peer คือเพื่อน peer review ก็คือมีคนเข้ามาช่วยเราในการสอบทานต่างๆ ว่าการบริหารความเสี่ยงของเรานั้นดำเนินงานอย่างถูกต้องไหม ดำเนิน <coughs> งานอย่างมีประสิทธิภาพไหมดำเนินงานอย่างมีประสิทธิผลหรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนของการติดตามประเมินผลเป็นองค์ประกอบสุดท้ายองค์ประกอบที่8นะครับของการบริหารความเสี่ยงขององค์กร